สวัสดีครับ เด็กๆสวัสดีแล้วน้องนินสวัสด
สวัสดี
ี
ค่ะ
ตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่ไหนครับ
เขาเห็นงูค่ะ
หินเขางูเขาหินงูนี่เลย เพิ่งมาถึงนะครับ ตอนเที่ยงพอดีเลยครับ มาเราเดินดูข้างในกันนะ ว่ามีอะไรให้ชมบ้างนะครับ เห็นแต่ในรีวิวนะครับ วันนี้เรามาครั้งแรกเลยนะครับ นี่ฮะเราซื้ออาหารปลามาแล้วนะ3ถุงถุงละ20 บาท เรามาหว่านให้อาหารปลากันนะครับโอ้ดูมุมนี้สิ โอ้ดูหินครับ หินก้อนมันเริ่มเลยอะเท่าภูเขาอะ เขาหินนะฮะสมชื่อไหม เห็นเขาบอกว่ามีลิงด้วยนะ นี่ครับสะพานนะ สะพานที่เราเห็นกันในรูปนะครับ ตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วน้องอาชินี่น้องอาชิ
ข้างซ้าย
เรือว่างแบบเรือ
เรือเดี๋ยวเดินไปถึงข้างในก่อนก็ได้แต่ เราเดินทัวร์ก่อนเนาะโอเค อันนี้บรรยากาศดูเขา รูปฝั่งขวามือนะครับโอ้ เป็นหน้าผาสูงชันเลยนะครับ นี่ครับเห็น 3-4 ลูกใหญ่ๆตรงนี้เลยนะ อากาศจะร้อนนิดนึง ปลาเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ มาให้อาหารปลาตรงนี้กันดีกว่า
แม่ทำไมตัวนั้นใหญ่จังเลยอะ
ใหญ่มากอ่ะโอ้ตัวนี้ใหญ่จริงเนี่ยน้องนีนชี้เมื่อกี้เห็นไหม ว้า ปลานิลปลาตะเพียนใช่ไหมครับหน้าตามเหมือนกันเนาะ เอาแล้วคนละถุงแล้ว อุ้ยมีปลาคาร์ฟด้วยอ่ะ อยู่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
อาเจหยิบ พี่หยิบให้เขาโยนเลย
โหแดดจะร้อนแต่ว่าไม่เป็นไรครับอากาศเย็น เที่ยงตรงเลย
นี่ป้อนตรงนี้
เดี๋ยวเราจะมีนี่ครับปั่นเรือโอ้ยดูนก2ตัวนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับมีนกกระยาง2ตัว แล้วมีเรือนะครับเรือปั่นจักรยานด้วย ไหนเจนี่ไหนน้องนีน ถึงไหนแล้วลูก เนี่ยมีปลาคาร์ฟอยู่ด้วยครับก็ปลาคาร์ฟมันก็อยู่ได้เหมือนกันนะ
ส้มๆ โยนไกลๆโยนไกลๆ
นี่บรรยากาศตรงณจุดนี้นะครับ สวยจริงๆเหมือนฉากในหนังจีนเลยอ่ะใช่ไหมฮะ เหมือนฉากในหนังจีนเลยช่วงเช้าอากาศคงจะดีกว่านี้นะครับ เพราะช่วงนี้อากาศกำลังเย็นเลยแกะเลยแกะเลยครับให้เลย
ตอนแรกคิดว่านกปลอม
นกปลอมเหรอไหน
อยู่นิ่ง
โอ้โหนี่เขามีตอให้นกเกาะด้วยนะเนี่ยทุกตอเนี่ยมีนกเกาะหมดเลยนะหัวเสา ครับดูท่าแม่กินนะครับ เหมือน นางเอกหนังจีนเลยนะครับบรรยากาศเข้ากับ <laughs> บรรยากาศ <laughs> ลมพัด หวานอาหาร ปลา อ้าวโห ยืนใกล้ๆหน่อยลูกชี้ยืนใกล้ๆหน่อยลูก ระวังเหวี่ยงแล้วหล่นน้ำนะ อันนี้คือนี่เข้ากับชุดเลยรองเท้าโอ้โห แมทกันมาก ก็คือไม่ต้องอาบน้ำครับคนนี้ <laughs>
หยิบเยอะ
นั่นคือเยอะสุดแล้วใช่ไหมลูก
ๆโอ้
โอ้โห
โหเขาโยน เธอไปอีกเธอไปไม่กินเลยอ่ะ
ครับปลาเห็น ปลาตัวเนี้ยเหมือนปลาช่อนหรือเปล่า หรือปลาชะโดนี่นะฮะ ลายๆนะครับ
ปลาชาโดอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไรใครรู้จักนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยมันซุกหัวอยู่ตรง
นี่ดูตัวนี้ตัวนี้
พุ่มปะการังเนี่ยนะครับ
ยาวๆไปแล้ว
เอาละครับตอนนี้เรามา บนนี้แล้วนะบนสะพานนะครับเพื่อจะลอง ข้ามไปตรงนู้นนะเห็นไหมฮะ ตรงนั้นน่ะเฮ้ยน้ำมันจะท่วมสะพานนะครับเห็นไหมครับ ปิ่มๆเลยนะ ตรงนี้เดินไปได้หรือเปล่าลองดูสิ เห็นมองไกลๆแล้วน้ำมันเหมือนจะท่วมนะ ครับเนี่ยบนสะพานนะบรรยากาศบนสะพาน
นี่ระวังล้ม
นี่ครับ นี่น่ากิน
ตัว
เนี่ยตรงนี้มีคาเฟ่นะเดี๋ยวเราจะมานั่งกันนะครับบรรยากาศดูดีมากเลยอ่ะ โอ้โห ดูทาง
สุดทางแล้วไป
อ๋อนี่มีแผ่นไม้ให้เราขึ้นไปได้อยู่
ตอนนี้น้ำมัน
ป่ะ ครับอันนี้
ไอออชิ
ท้าทายมาก ท้าทายมากมากเลยนินเดินไปลูก นินเดินไปก่อนเลยน้ำมาตามไป อามาตามไปจับไว้จับไว้ ตอนน้องก็ชี้แล้ว ชี้เดินตรงๆไปเลยลูก นี่เรา adventure นิดนึง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับฝึกทักษะเด็กๆด้วยนะ แต่กับผู้ใหญ่ก็ต้องอยู่ข้างๆกันด้วยนะครับช่วยจับ ลอดกรงเหล็กออกมาได้แล้วโอเค ตรงนี้ เป็นทางเดินระยะไกลๆนะครับที่เขาจะ ชอบมาถ่ายรูปกันนะครับตรงนี้สวยดีเนาะ นี่มุมนี้สวย เดี๋ยวเรากลับมาถ่ายรูปมุมนี้กันนะ ไงบ้างน้องนิน
แม่อันนั้นอยากกระกล้วยเลย
เออ นะ เหมือนกลวยนะครับ
นี่มันหูแมวเลยอะ
หูแมว <laughs> อ๋อ นี่หูแมวขนาดใหญ่อ่ะ โอ้โห จินตนาการน้องนิน
เอาปลาครับ
ปลาคาร์ฟอีกแล้ว
ครับสูงสูง
ตรงนี้ครับแหล่งปลาเนาะ
โอ๊ยตรงนู้นก็มีตัวสีเหลืองอะ
มีเหลืองด้วยเหรอโอ
จะท่วมสะพานแล้วเนี่ย
้ไกลๆนู่นน่ะเนาะ ไปนินไปต่อเลย
มันเดินได้ถึง แฟตอันนี้มันเส้นสาย
ป้า
ครับ
เด็กมานะ
หืม
เฮ้ยชี้ ป้าบุ๋มบุ๋ม
บรรยากาศเหมือนหนังจีนไหม นะครับ โอ้เด็กๆไปถึงนู่นกันแล้ว <laughs> เหนื่อยไหมลูก ชิมไม่เหนื่อยเหรอลูก โอ้ตรงนี้เป็นคราบน้ำนะครับ คราบ ขี้เลนเนาะที่มันขึ้นมาน้ำมันล้นมานะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นลิงนะบรรยากาศเหมือนจะมีลิงอ่ะ
อย่าวิ่งไปนะระวังมีลิงออกมานะ
แต่ยังไม่เห็นลิงนะครับ นี่ครับภูเขา ลูกเบลเลอร์เลยเขาหินนะฮะ ตอนนี้ก็เดินมาสุดตรง สะพานตรงด้านนี้นะครับ
เขาลงมา
นะครับ
โอ้วิ่งแต่
เห็นไหมมีทางขึ้นตรงนู้นเนาะ เราจะขึ้นไปไหมว่ามีอะไรหรือเปล่า ไปให้สุดทางเลยนะข้างบนมีศาลาให้ดูด้วยนะมีศาลาให้พักด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีทางเดินขึ้นเขาไปอีกหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย
ต้องเป็นเส้น
เราต้องรีบกลับมาให้ทันก่อน บ่ายโมงครึ่งนะครับเพราะน้องนีมีเรียนต่อนะฮะเก่งมากเลยอ่ะ โอ้นี่คือรางอะไรครับน่าจะเป็นที่ จูงจักรยานขึ้นไปนะครับ
ป้าจ๋าหนูถึงแล้ว
อ้าว โอ้เก่งจังเลย ดูน้องอาชีนี่ <laughs> โอ้โห
ไปที่ถึงที่แล้ว
ถึงจะใช้แล้วโอ้โหไม่มีใครจับให้ด้วย ขึ้นมาแล้วครับ
ชี้ระวังตกนะ
ขึ้นมาแล้วครับบรรยากาศนี่นะครับ เส้นทางจักรยานนะครับ ตรงนี้เราคงไม่ไปต่อแล้วนะครับก็คงจะสุดแค่นี้เนาะ
ปั่นจักรยานแข่งขันกันเหรอ
เราไปดูตรงศาลานี้ไหมว่ามีอะไร เขาวงกตเขาวงกต เห็นไหมครับนี่เขาวงกตนะเนี่ยจริงปะ เหมือนไหม มันเขาวงกตอยู่นะครับเห็นไหมฮะ
อยากข้าม
วิ่งตามทางเลย
ไปทางไหนทางไหนนู่นทางนั้นไปได้
วิ่งตามทางเลยเร็ว ห้ามกระโดดข้ามนะ
ตามทางมานี่เลย
ทำยังไง
แล้วไปไหนต่อไปไหนต่อ
ทำยังไงจะให้เจอมาเร็ว ทำยังไงจะให้เจอมาเร็ว ทำยังไง
เลี้ยวมานี่เลี้ยวมานี่ ถึงยังถึงยังเย้
ครับ ไม่ซับซ้อนมากไม่ซับซ้อนมากแต่วิ่ง <laughs> วิ่งอย่างไกลเลยฮะวิ่งอ้อมอย่างไกลเลยน้องชี้มาแล้วโอ
เด็กๆเชีย้ร์แล้ว
แม่เรา ก็อยู่ๆก็มีอะไรให้เล่นระหว่างที่มาถึง
ตรงนี้จ้ะ
ตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราเดินกลับกันนะครับเดินกลับกันนะ ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือปั่นนะ เรือถีบนี่ครับน้องนีนกับอาม่าไปแล้วนู่นนะครับ ไปแล้วไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้เราคิดเขาคิดหัวละ20 บาทนะครับ ส่วนอาชีกับคุณแม่นะจะขึ้นลำนี้สีฟ้า
เอาม่วงไหม
อันนี้ก็ได้อ่ะไปชมพูก็ได้ไป ขึ้นไปก่อนไหม
อีก
ตอนนี้เราปั่นมุ่งหน้าไปตรงไหนเนี่ยคืออาชีพเป็นคนคุมนะฮะเป็นคนคุมเลี้ยวนะครับนี่นะฮะอาชีพคุมเลี้ยวนะ
ที่เดิม เลี้ยวซ้ายเลี้ยว ซ้ายไปหามา
เห็นไหมอาชีพคุมเลี้ยวอยู่นะครับ
ซ้าย
ตอนนี้เราออกมาถูกกลางแม่น้ำแล้ว นู่นนะครับเราไปหาอาม่ากันตรงไปเลยชิดตรงไปเลย ตรงไปเลย ครับ
ขวา
ยังไงเนี่ยคือ ถ้าผลักไปคือเลี้ยวขวาเนาะโอเคปล่อย
ตรงไป
ปล่อยเอาตรงไป ถ้าดึงเข้ามาเป็นเลี้ยวซ้ายนะครับเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลูก
ตรงไปกลับแล้วก็ อันถัด
เลี้ยวซ้ายซ้ายดึงเข้ามาเสียที่จริงเขาน่าจะทำให้มัน หักซ้ายหักขวาตามจริงเนาะมันจะได้ไม่งงนะครับ โอเคอันนี้ตรงเลยปล่อยชิดปล่อยก่อนลูก ตรงเลย เอ๊
ขวาแล้ว
มันไม่ค่อยตรง
นี่ต้องใช้เวลาเลย
นี่จริงเราเอา อาหารปลามาให้ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไร เราให้อาหารปลาไปแล้วนะครับ ว่าเราต้องมาใส่ใจการ ปั่นเรือนี่ก่อน รู้สึกว่าลำนี้เนี่ยจะ ปั่นให้ตรงยากนะเนี่ย
อาชีลงมานี่อาชีปัดลงมาดึงลงดึงลงแล้วซ้ายดึงลงแล้ว
นะครับอาม่าไปนู่นแล้วนู่นอาม่าค่ะน้องนีนะครับโอ้โห ลำสีม่วง เอ๊เราหันหัวมากลับมาที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
ดึงลงมา เดี๋ยวเช้า ถ้าอะไรนะ อืม
จะไปถึงอาม่าไหมครับเนี่ยโอ้
มาปั่นเก่งเลย
เนี่ย
เราได้ละเดี๋ยวได้ละ
คนคุมนะครับคนหัน
นี่
หางเสือครับ
ตรงไปเลย อืม
โอ้มุมนี้สวย ตอนนี้เราเป็นมุมเซลฟี่นะครับเป็นวิดีโอมุมเซลฟี่นะครับ ป๋าไม่เคยถ่ายวิดีโอมุมเซลฟี่อย่างนี้มาก่อนเลยนะ ยังใช้กล้องไม่เป็นนะเนี่ยโอ้โห ตรงไปนู่นครับ ให้ดู อาม่าน้องนีนนะครับ
ชอบ ฮัลโหล ฮัลโหลได้นะ
เฮโลด้วยนะครับอยู่ข้างหน้าเรานู่นเล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ย
ชอบป่ะชีชอบป่ะครับ
ชี้ผักไปชี้ผักไป
ชอบป่ะชอบป่ะ
ชี้ผัก
ชอบป่ะ
ผักก็คือเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเร็ว โอ้ <laughs> น้องนีนเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงบ้าง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ่ะตามไปตามไป
สนุกไหมสนุกไหม
หนุกไหมหนุกไหมชอบไหม
นีนลากป้าไปด้วยสิเนี่ย
ครับ
เอาป้าไปด้วยแล้ว
คือมาจับขึ้นแล้วมันบิดมีวิธีการ
นี่ครับ <laughs> โอ้เขาคันเลี้ยวเขาใหญ่กว่าเรา
เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวใช้ช่วงเวลานี้ในการปั่นเรือถีบก่อนนะครับ ตอนนี้ให้อาม่าน้องนีนนะครับขับมาหาแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะหันเรือเก่งกว่าเราอีกนะ
ที่เขาคุมอยู่เราก็จับไม่ได้
<laughs> อันนี้คือ หมุนไปหมุนมาไม่ไปไหนเลย เนี่ยรู้สาเหตุแล้วนะครับ สาเหตุการเลี้ยวมา
อ๋อ
เลี้ยวไปเลี้ยวมานะฮะเนี่ยคันเลี้ยวข้างหลังเนี่ยหางเสือข้างหลังเนี่ยมันเริ่มพังแล้วนะครับ โอเคนี่จะไปถึงฝั่งไหมเนี่ยโอ้น้องนีนมานู่นแล้วโอ้ เดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันแล้วนะลูกไปเตรียมตัวเลย
จะไปแล้วเหรอ
เตรียมตัว กลับ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับที่มีคาเฟ่นะเดี๋ยวน้องนีนจะไปเรียนออนไลน์บนนั้นนะครับแล้วก็เราก็ไปสั่งอาหารกินกันด้วยนะครับจริงๆถ้าไม่รีบไปเรียนนะฮะเราก็ยังจะปั่นเล่นๆไปได้เรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีจริงๆเลยนะครับ
ขึ้นฝั่งปั่นเลยรีบเลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทานข้าวแล้วก็เรียนคาบแรกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ร้านนี้นะนี่ร้านนี้อร่อยด้วย แล้วก็วิวดีด้วยนะครับ นี่ครับ เราเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ แล้วก็ไปเรียนในรถต่อนะครับ อีกหนึ่งคาบสุดท้ายนะ อ้าว น้องนินครับบ๊ายบายกล้องหน่อยอาชีบ๊ายบายกล้องเร็ว
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้นะครับสำหรับเขาหินงูราชบุรีนี่นะครับว่างๆมาเที่ยวกันนะ โอเค สวัสดีครับ